สวัสดีครับพี่น้องครับ ตาแป้วมาแล้ว ตาแป้วมาแล้ว บ่แห้งบ่ได้พี่น้อง หมูสิมาหยาดเห็ด <laughs> เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก เก็บเบิดนี่ผมว่าสิได้ยี่ดอกหาบกระตาหนึ่งเด้อ อีดีแมนเบิดอรดพี่น้องน้ำใบใหม่นะพี่ พี่ครับแมนเบิดพี่ ผมบอกเลยว่าเก็บขี้ข่านผู้เก็บเนี่ยเปิดใบใหม่ออกมาหน่อยได้อพี่น้องพี่ บอกเลยว่าขี้ข่านผู้เก็บ นี่คือผลผลิต อยู่คู่สาตะแปวเองครับเนาะ ดินดีเพิ่นก็เกิดเห็ด ผมว่าอยู่ขุดไปใช้มีแต่ปวก ผมว่ามันคือปวกเห็ดอยู่ โอ้ดอกงามเลยพี่น้องบางที โอ้ครับ เอ้ย คักคักคัก <laughs> บอกแห้งว่าได้พี่น้องสิได้ยิน มันอยู่หน้าเจ้าของก็คือเก่าได้ครับ เขาหยาดคือเก่าได้ผู้เอ้ย บอกเลยว่าขี้ข้านเก็บผู้เก็บนะผู้ครับสวนทั้งพุ่นก็มีได้อผู้ สวนทั้งเป็ดผู้ก็มี เอาเอาเอาเก็บแล้วจังสิให้ส้มพี่น้อง